ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ
จินคือใครอ่ะ เจ็บอ่ะ จะบอกนะ ว่าสิวขึ้นในจมูกอ่ะ เธอใครคนนั้นของเธอ ที่มีผ้าพันคอสีเขียวอะนะ ที่มีผ้าพันคอสีเขียวอะเหรอ Thank you คุณเบียร์อ้าว ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Oh, what's your name?
ผมจีน่าครับ
โอ้ จีน่าค่ะ
โอ้ อายุ25นะคะ
อ๋อ
I think Gina, right?
อ่ะฮะ
My name is Jin.
เจนเจน
Gina and Jin.
Wow,
Yeah,
together,
yeah,
right?
yes. Oh, สวยมาก
Thank you. You ก็ handsome you ก็หล่อมาก
No, ไม่หล่อมาก
เหมหล่อมา
ใช่
Mean what mean?
ไม่อ๋อ no หล่อมาก
อ๋อ no หล่อมากหล่อมาก่ you หล่อมาก
ใช ใช่ ใช่ อืม
One match, right?
Match?
Yeah,
Okay.
try, okay.
But first, I have a question. I have a question.
อ่ะฮะ
เธอมีแฟนไหมคะ
มี no you ล่ะ you ล่ะ
Huh?
You
You? Me?
มีแฟนไหม
ไม่
ไม่มีเหมือนกันเลย
ไม่มี ใช่บ่มีพายสวยกันเลย
ไม่มีใครสนใจเลย
You 20 How old are you?
ให้
25? 20? 31 1 32 30 32.
สอง Yes, yes.
Wow. Good.
Really?
ใช่
25 26 27 28 29 30 31 7 ปี
ใช่ It's okay. Age is just number.
Oh yeah.
Yeah. How tall are you? How tall, Gina?
171. You?
在梦里，梦里，梦里，梦里见过你，甜蜜笑嘻笑的甜甜蜜。
Yeah.
Okay, Gina, Merry Christmas.
Merry Christmas and Happy New Year.
Yeah, Happy New Year. Really nice to meet you.
Nice to meet you too.
And I can,
Where are you from?
My from?
Yeah.
Half Kauri, half Thai.
Really?
Mm. My born is Korat, Korat.
โคราช
ใช่
อ้าวว้าว
อ่าแม่นแล้วซอยซอยพี่น้องภาคซอย What is she's name Jin?
His
His name Jin?
Johnny.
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 Shawnee.
Yes.
Gina, Christmas, right?
Hmm?
I wanna try violin.
Really?
Yeah, I wanna sing for us.
Can you? Can you?
Yeah, I wanna violin for us, for you.
Oh, thank you. I'm so excited.
Yeah. Wait. Wait, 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 wait.
กินคาสโนวาอีสาน Really? You Casanova? Right?
Maybe.
Really? ไม่รู้
Yeah. Okay, wait.
โอเค Thank you ค่ะ โอ้
Okay.
Thank you. เขาเล่นเองเหรอ
Nuna!
What the
Good?
What the hell? You เก่งมากมากเก่งมาก
อ๋อ
ว้าว
ขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะ
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
So amazing, so amazing. โอ้
ฮักเจ้าไรเด้อฮักเจ้าไรเด้อจ้า
ฮักเจ้าหลาย ๆ เด้อ
อ๋อ You really really สวยจ้าสวยมากมากจ้า
You, oh my god, you really really หล่อมาก ๆ จ้า
อ๋อ
เริ่มละค้นหาภาษาไทยเหรอ
ตาคุณเซ็กซี่มาก
Really? My eyes,
Yes.
my eye on you.
Hey, stop! Stop!
<laughs> โอ้ you win แน่เลยเนี่ย
จีน่าเขาไปในใจอย่างไหน
Again.
เขาไปในใจอย่างไหน
เข้าไปในใจยังไง
ใช่
ไม่ต้อง I ชอบ you
จริงเหรอ
จริง <laughs> เหมือนเบิ้ลเหมือนกันนะ
อ๋อเรามาบักเต็งมา
กินข้าวยัง
อ๋อไม่กิน
Why?
อ๋อไม่หิว
ทำไม diet อ๋อไม่หิว
ใช่กินทานข้าวหรือยังครับ
กินแล้วค่ะ
อ๋อเก่งมาก
ว้าว
กินอะไร Thank you so
สุกี้
누나เก่งมาก Thank you so much อ๋อ
chicken
I love โรตีโรตี
โรตี
ใช่ and ส้มตำ
I love too. โอ้ส้มตำ
yes and หมูกระทะ
and หมูกระทะว้าว
and
and ผู้หญิง
จีน่า
ว้าวชอบ
ฮักเจ้าไรเด้อ
รักเจ้าเหมือนกันเด้อยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ค่ะ
ไว้มีโอกาสเจอกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายนะคะ
โอเค see you next time ครั บ
See you next time.
ขอบคุณมากมากจ้า
บายบายจ้ามัว
บ๊ายบาย
บายครูจะบ้า เขาคือใคร เขาไม่ได้อ่านเม้นต์เลย
เขาบอกมวยทุกคู่เลยเจนี่กลัว
แล้วคือจินสูง158จริงเหรอ เสียดายเนาะชีหล่อมากเลยนะ 168 Thank you คุณเชไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร น้องไม่สูงค่ะจี171อ้าวเหรอ เอ้า <coughs> ก็เท่าจีน่าปะ เอ้ย172ก็สูงกว่าเด็ก แต่เด็กไปไม่เอาเอ้ยอะไรอะ <laughs> เท่าจีน่า ศิษย์คู้บอนเหรอ จินจีลำนี้ <laughs> หยุด น้องชอบพี่สาว นางไม่ได้ชอบฉันหรอก นางก็ ดูทรงแล้วเหมือนยายเบิ้ลน่ะ พูดไปเรื่อย ไปแม่งทุกลำ น้องรักชาลี ชอบเฮยอยู่กว่า กินไปเรื่อย จริง เอาซิกับยายเบิ้ลหรอ เออเลิศ โอ้ย น้องชายชาลีรุ่นแรกคูบอลเด็กปั้นชาลีรุ่นแรก เด็กปั้นชาลีรุ่นแรกอ๋อเหรอ ถ้าใครคนนั้นของเธอ เกิดหวาดระแวงขึ้นมา
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ